ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ สงสัยกันไหมครับว่าทำไมช่วงนี้สัญลักษณ์ค้อนและเคียวถึงกลายเป็นข่าวและคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน มีที่มาที่ไปยังไง สัญลักษณ์นี้มีความหมายยังไง ก่อนหน้านี้กกตส่งเอกสารไปที่พรรคก้าวไกลครับเมื่อสองมิถุนายนให้พรรคเนี่ยชี้แจงหน่อยว่ารูปภาพที่โพสต์ไปในเพจเพื่อแนะนำผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์ที่เกี่ยวกับแรงงานเนี่ยเมื่อสิบแปดเมษายน ทำไมถึงใช้ภาพนี้ รูปภาพการ์ตูนนี้มีความหมายอะไรสื่อถึงอะไรคนในภาพคือใคร และไปสังเกตดูพบว่า มีสัญลักษณ์เป็นรูปค้อนกับเคียวไขว้กันด้วยอยู่ในภาพการ์ตูนต้องการจะสื่อถึงอะไรกันแน่ กกตเขาก็เลยอยากให้ทางพรรคก้าวไกลชี้แจงครับเพราะเขาบอกว่าคนที่ร้องมาเนี่ยเขาเกรงว่านี่อาจจะเป็นการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปล่า แล้วโทษหนักถึงขั้นยุบพรรคเลยนะ เดี๋ยวคงต้องรอดูแหละครับว่าบทสรุปคำชี้แจงเอ่ยการตัดสินเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรอันนั้นก็เดี๋ยวตามข่าวกันนะครับ ส่วนทีนี้สัญลักษณ์ค้อนและเคียว มีความหมายอะไร ถ้าเซิร์ชข้อมูลดูครับอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงลัทธิคอมมิวนิสต์ครับ ก็จะถูกนำไปใช้เป็นเครื่องหมายของลัทธิคอมมิวนิสต์พรรคคอมมิวนิสต์หรือว่ารัฐหรือประเทศที่มีการปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ครับ มีความหมายนะครับทั้งค้อนและเคียว เป็นตัวแทนของชนชั้นแรงงานชนชั้นกรรมาชีพ โดยค้อนเป็นตัวแทนของชนชั้นกรรมาชีพภาคอุตสาหกรรม ใช้ค้อนในการตอกออกแรงอะครับโป๊กโป๊กโป๊กส่วนเคียวเป็นตัวแทนของชนชั้นกรรมาชีพภาคเกษตรกรรมหรือภาคการเกษตรครับชาวนาก็คือเคียวเกี่ยวข้าวนั่นแหละ แล้วเราอาจจะเห็นสัญลักษณ์นี้ไปปรากฏอยู่ที่ธงชาติของประเทศ ที่มีการปกครองระบอบคอมมิวนิสต์อย่างเช่นยุคหนึ่งธงชาติสหภาพโซเวียตครับจะมีสัญลักษณ์นี้ อยู่บนลูกโลกข้างล่างเป็นพระอาทิตย์ฉายแสงข้างบนเป็นดาวห้าแฉกมีรวงข้าวประกบแล้วก็มีข้อความเขียนเป็นหกภาษา รัสเซียยูเครนเบลารุสจอร์เจียอาร์เมเนียและอาเซอร์ไบจานที่แปลว่าชนชั้นกรรมชีพโลกจงสามัคคีกัน หลังจากนั้นธงชาติสหภาพโซเวียตก็มีการปรับรูปแบบมีพัฒนาการลดทอนลงมาครับจากที่เคยอยู่ตรงกลางใหญ่ๆเลยก็ไปอยู่มุมซ้ายด้านบนเขียนกรอบเน้นๆแบบนี้ หลังจากนั้นเอากรอบออกเหลือแค่ค้อนกับเคียวไขว้กันแล้วก็มีดาวห้าแฉก อยู่บนพื้นธงสีแดง จนกระทั่งสหภาพโซเวียตก็ล่มสลายครับ แต่เราก็ยังจะเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ครับอยู่ในประเทศที่มีการปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์อยู่บ้างเช่นจีนเวียดนามสปป.ลาวคิวบาเป็นต้น อันนี้ก็เลยเป็นข้อมูลที่เอามาอัปเดตเล่าสู่กันฟังในวันนี้ครับ